สวัสดีครับผมอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงาน กับงาน ซ่อมรถยนต์ Honda Civic ไอ City ไม่ใช่ Civic Honda City 09 กับแอร์ไม่เย็น เช็คเบื้องต้นน้ำยามี แล้วก็ไฟมาครับผมปรากฏว่าคลัตช์คอมไม่ทำงาน อันนี้เพิ่ง ตอนนั้นเราก็เช็คให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าฟิวส์ขาดตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์ให้แล้วก็ ตัวนี้ก็ฟิวส์ขาดเองปรากฏว่าหน้าคลัตช์คอมแอร์มันช็อตนะครับผม น้ำยาก็มี นะ ก็มี ดูสภาพหน้าคลัตช์นะครับ ก็น่าจะติดรถมา ยังไม่เคยเปลี่ยน เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวก็กำลังรื้ออยู่ครับผม ก็สภาพ สายพานก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวถอดหน้าคลัตช์กันครับ ครับ ชุดคลัตช์คอมแอร์มาแล้ว เนี่ยตัวที่เสีย เนี่ยตัวที่เสียนะ ตัวนี้ของใหม่ เดี๋ยวประกอบครับผม ครับ หน้าคลัตช์ใหม่ใส่เข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ ว่าจะทำงานไหมตอนมา วันนี้ไม่หมุนครับ วันนี้ไม่ทำโอเคครับผม ครับผม กับ Honda City ที่เปลี่ยน หน้าคลัตช์คอมแอร์ครับตอนนี้ก็ออกมาลองนะครับ แอร์ก็เย็นปกติ ครับ พอดีลูกค้าแจ้งว่าบางทีก็ขับไป เย็นบ้างไม่เย็นบ้าง แต่ในตัวนี้ที่เช็คเจอก็คือไม่เย็นเลย ตอนนี้กำลังมาลองอยู่ครับทำกรอบหน้าคลัตช์เสร็จก็แอร์เย็นปกติ ครับ เพราะว่ายังไม่เคยเปลี่ยนหน้าคลัตช์มาก็รถเลขใหม่ก็200,000 กว่า 209,000 กว่ากิโล ยังไม่เคยเปลี่ยน อันนี้กำลังลองอยู่ครับผม เย็นปกติครับเย็นจนหนาว ก็ ตอนเช้าๆก็มีฝนตกครับผม ตอนนี้เข้ามาตั้งแต่7 โมง เพราะว่ารุ่นนี้ ไม่ได้ถอดคอมแอร์ครับไม่ได้ปล่อยน้ำยาแอร์น้ำยาแอร์ก็มีปกติ นะครับ ยาแอร์ก็มีเหลือเยอะ เพียงแต่ว่าหน้าคลัตช์ไม่ทำ อันนี้เข้ามาเช็ครอบนึงแล้วเพราะผมเปลี่ยนฟิวส์ไปให้ตัวหนึ่ง ก็เลยแจ้งลูกค้าบอกว่าถ้าเป็นดีก็ต้องมาเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์นะ ก็เลยก็วิ่งได้ก็ประมาณ น่าจะเกือบเดือนอ่ะ ก็ลูกค้าก็โทรมาถามเมื่อวานนี้ว่า ร้านปิดยังเพราะว่าผมปิดก็ประมาณ5 โมง 6 โมงครับเพราะว่ามา ก็บอกว่า ก็น่าจะไม่ทันนะเพราะว่าร้านอะไรก็ปิดก่อน ครับวันนี้ก็ลูกค้าก็เลยมาเช้ามา7 โมง เพราะว่าลูกค้าจะไปต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ ก็เลยต้องออก ทำเสร็จก็ออกมาลองให้ครับ ก็ยังไม่มีอาการนะว่า จะไม่เย็นนะก็เย็นปกติตอนนี้ครับผม โอเคครับ คันนี้ก็น่าจะจบเรียบร้อยครับผมกับงานเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ครับผมโอเคครับ ครับผมแอร์ทำงานปกติครับ ตัดต่อปกตินะ โอเคเรียบร้อยครับ กับ Honda City 09 ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผมอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานซ่อมรถยนต์ ไอโตโยต้าซูโรน่า ลูกค้าแจ้งว่า เครื่องสั่น สะดุดนะครับผม ครับมาดูหัวเทียน เนี่ยหัวเทียนก็ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็เปลี่ยนสายคอย สายหัวเทียนช็อต ครับอะไรมาแล้ว นะของเก่าที่เสีย นะครับที่มันช็อต แล้วก็มันช็อตลงกาวก็สะดุดแล้วก็หัวเทียนก็ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็มีเพิ่มเติมแอร์ไม่เย็นด้วยครับคันนี้ ครับ เนี่ยสายเดิม โอเคครับผม เดี๋ยวประกอบให้ครับ ครับ เครื่องนิ่งปกตินะ กับโซโลน่า อย่างสายหัวเทียน ตอนมาในเครื่องสั่นสะดุดเลยครับ แล้วก็เติมน้ำยาแอร์ แอร์ไม่มาใส่แล้ว ถอยหลังเลยเดี๋ยวเฮ็ดซ่องแอร์อีกซ่องแอร์มันตัน ถอยหลังไปเลย เรียบร้อยครับคันนี้เดี๋ยว ก็มี ศูนย์ล้อไม่ตรงครับต้องตั้งศูนย์ของล้อแล้วก็ช่องแอร์ แก้ไขช่องแอร์ว่าช่องแอร์มันตันครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยเครื่องสั่นสะดุดก็ หายเรียบร้อยครับเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนสายหัวเทียน ครับผมกับคันนี้ ตัวนี้เป็นลูกค้าประจำ ครับ ถอยไปเลย พ่อ โอเคครับเรียบร้อยครับกับ โตโยต้าซูโรน่า เครื่องสั่นสะดุด แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ